สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อุ๊บ วิริยะฟ้องเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดติ่งทิดสมปองลุงพลโพสต์หมิ่นประมาท 18 กุมภาพันธ์ 65 อุ๊บ วิริยะแจ้งเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดโพสต์หมิ่นประมาทปมปัญหากับทิดสมปอง อัปเดตล่าสุดนายวิริยะพงษ์อาจหาญอายุ 62 ปีหรืออุ๊บ วิริยะนักปั้นดาราชื่อดังพร้อมนางสาวชนวิภาวิริยะกุลทนายความของบริษัททีวีพูลกรุ๊ปเดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกเทวินศรีพัวรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวเพื่อให้ดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ด 35 รายข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมนำเอกสารหลักฐานการโพสต์หมิ่นในเฟซบุ๊กวิริยะพงษ์อาจหาญเพจทีวีพูลและเพจต่างๆมามอบเป็นหลักฐานอุ๊บ วิริยะกล่าวว่าตนเปิดเฟซบุ๊กวิริยะพงษ์อาจหาญโพสต์ข่าวของทีวีพูลโพสต์ข่าวเกี่ยวกับตนอุ๊บ วิริยะฟาดกลางหลังจนจุกคาอกทิดสมปองลั่นไม่ขอร่วมงานด้วยอีกต่อไปเชิดรู้จักไหมคำว่าเชิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 อ่านคอมเมนต์ใต้ข่าวดังกล่าวพบบุคคลผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนายคมผ่องพันธ์กับพวกรวม 35 รายเท่าที่รู้ส่วนใหญ่เป็นติ่งของทิดสมปองและลุงพลซึ่งได้คอมเมนต์ในลักษณะดูหมิ่นและหมิ่นประมาทตนเช่นบุคคลผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนายคมผ่องพันธ์ได้โพสต์ว่าพวกอัปรีเป็นต้นตนรู้สึกถูกดูหมิ่นดูแคลนและลดคุณค่าของตัวที่ทำงานในวงการมาหลายสิบปีโดยโพสต์ข่าวดังกล่าวเป็นโพสต์สาธารณะซึ่งบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อันเป็นเหตุทำให้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงปรึกษากับคุณติ๋มทีวีพูจัดหาทนายให้มาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนายอาคมผ่องพันธ์กับพวกรวม 35 รายตามกฎหมายจนกว่าคดีถึงที่สุดโดยไม่ต้องการคำขอโทษและไม่ให้อภัยจะให้ทนายฟ้องเรียกร้องทางแพ่งเป็นเงินหลักแสนได้มาจะเอาไปช่วยเหลือหมาแมวจรจัดต่อไปด้านนางสาวชนวิภาวิริยกุลทนายความกล่าวว่าจำนวนผู้โพสต์หมิ่นมีมากกว่า 35 รายที่แจ้งความเท่านี้เพราะพิสูจน์ตัวตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านชัดเจนทั้งนี้ที่ผ่านมาอุ๊บ วิริยะถูกเกรียนคีย์บอร์ดโพสต์ดูหมิ่นมาหลายกรณีที่มีปัญหากับผู้ร่วมงานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแต่ครั้งนี้ทนไม่ได้จึงออกมาแจ้งความเพราะถูกคอมเมนต์ในทางเสียหายเปรียบเทียบเหมือนสัตว์เป็นต้นโดยจะเอาเคสทิดสมปองเป็นหลักในการดำเนินคดีขณะที่ร้อยตำรวจเอกเทวินเจ้าของคดีกล่าวว่าได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วจะดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกฎหมายต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ